สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโซลาร์เซลล์นะครับที่ศูนย์ฝึกตำรวจปากช่องนครราชสีมานะฮะเป็นของบริษัทพรีเมียร์ซัพพลายในเครือของ PREMIER LIGHTING นะครับผมเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูฮะ เนี่ยครับ ชุดนี้เป็นแบบของกรมชลประทานนะครับ แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะฮะ สิบสอง โวลต์ แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะ controller เป็น เอส ไอ เอ็น อี นะฮะตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์แผงขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ โมโน แปด โวลต์นะฮะตัวโคม หกสิบ วัตต์ สิบสอง โวลต์ นะครับ เดี๋ยวจะมา test แสงให้ดูครับ เดี๋ยวนิดนึงนะฮะ เนี่ยฮะปรับ step ได้นะครับว่าจะเอา แสง กี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ ห้าสิบ สามสิบ ศูนย์ศูนย์ก็จะดับนะครับ ครับ ทั้งหมดนะครับแปดสิบต้นรอบศูนย์ฝึกเลยฮะตำรวจบอกว่าโอ้สว่างดีมาก <laughs> ครับขอบคุณนะครับ